พบกับอาจารย์นัน Coach Master NLP นะคะ ในศาสตร์วิเคราะห์ลายมือของท่านผู้นี้นะคะ ดูทางด้านซ้ายมือค่ะ ลักษณะเส้นชีวิตมันจะเป็นลักษณะเป็นลูกโซ่อย่างเงี้ยนะคะตอนต้น แล้วก็เป็นเส้นบางลงมาโอบเนินสุข แล้วก็มีเส้นแยก ลักษณะเส้นลักษณะแบบนี้ก็เป็นคนที่ตอนเด็กๆนะคะอาจจะเลี้ยงยาก หรือไม่ค่อยสุขสบายนักลำบาก พอโตขึ้นมาก็สุขสบาย แล้วก็มีเส้นถึงเนินเนปจูนนะคะเส้นชีวิตเนี่ยมาถึงเนินเนปจูน ก็แสดงว่ามีอายุยืนยาว แล้วก็มีเส้นสินทรัพย์ เส้นแยกออกมาตรงนี้คือเส้นสินทรัพย์ แสดงว่าบุคคลคนนี้มีทรัพย์สินหรือสินทรัพย์นะคะ และเส้นสมองค่ะ เส้นสมองห่างจากเส้นชีวิต ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะคะ เส้นตรงยาวมาถึงอีกฝั่งหนึ่ง แปลว่าเป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเองสูง มีความคิดสร้างสรรค์มุมานะในการทำงานนะคะ เป็นคนลุยงานคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ในเส้นสมองเนี่ยจะมีเส้นตรงขึ้นไปเส้นพระหัตถ์นะ อันนี้ก็คือเป็นเส้นความมุ่งมั่น เป็นเส้นที่ประสบความสำเร็จ ทำสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จ ทางด้านเส้นใจค่ะ เส้นใจมาหยุดแยกมาเนี่ยฮะ เส้นใจแยกแล้วก็ตรงขึ้นไปนะฮะ เส้นใจมีชี้ลงทางสมองนะคะ แล้วก็ตรงขึ้นไปที่เนินพระหัตถ์เป็นคนที่มีความคิดนะฮะมีความคิด มีสิ่งที่คิดถึงเรื่องความก้าวหน้านะฮะ คิดถึงเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ แล้วก็มาหยุดตรงเนินพฤหัสก็เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้นำ เป็นที่บุคคลนับยกย่องเชื่อถือนับถือนะคะ สังเกตดูเส้นใจกับเส้นสมองขนานกัน เป็นเส้นขนานแสดงว่าเป็นคนที่ขยันทำการทำงาน เป็นคนเอาการเอางาน มุ่งมั่นทำงานทุกอย่างให้สำเร็จ ดูเส้นวาสนานะคะ วาสนาจะมี มาจากเนิน จันทร์นะคะ ตรงนี้เนินจันทร์ มาจากเนินจันทร์แล้วก็มาต่อกับเส้นพุธ เป็นคนที่เชื่อมต่อ ธุรกิจ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจต่างประเทศ แล้วก็เป็นคนที่ทำธุรกิจ ต่างถิ่นเกิดจะดีกว่าอยู่ในถิ่นเกิด นะฮะอยู่นอกถิ่นเกิด และวาสนามาจากเดือนเนปจูนยาวขึ้นมาจนอายุ 35 พอมา 35 คือวาสนาเนี่ยเกิดมาเนี่ยก็มีนะคะ มั่งมีครอบครัวที่มั่งมีครอบครัวที่มีทรัพย์สมบัตินะคะ มีทรัพย์สมบัติ พอมาถึงคือใช้เงินของ ครอบครัวของ ตั้งแต่เด็กมานะฮะมีผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่ อุปถัมภ์พออายุ 35 ก็เริ่ม ทำได้ตนเองนะเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีเส้นการเงินนะทำธุรกิจเกี่ยวกับเงิน มีสี่เหลี่ยมคือปกป้องคุ้มครองเกียรติยศชื่อเสียงแล้วก็มี V Victory มี V Victory ก็แสดงว่าเป็นบุคคลที่ มีเงิน ไหลเข้ามานะฮะมีเงินฐานะมั่นคงหลักทรัพย์มั่นคงมีเงินไหล เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ แต่ตรงช่วงจังหวะอายุที่ถึงตรงรอยแยก ก็จะต้อง ระวังเก็บ อย่าใช้จ่าย โดยที่ไม่ไตร่ตรองมีสิทธิ์ที่จะไหลออกไปได้มากนะอาจจะเสียเงินมากนะคะ เส้นอาทิตย์ มีหลักทรัพย์ค้ำยัน แสดงว่ามีเงิน มั่นคงมีเงินทองเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ พุ่งตรงขึ้นมา มีมาก ตกล่อง เงินทองมีมากใช้มากนะคะ ตรงนี้เป็นผู้ที่ได้เงินก้อนโต ตรงเส้นค้ำยันเนี่ยเป็นได้เงินก้อนโตมีโชคมีลาภเป็นเส้น ลางสังหรณ์ เป็นเส้นลางสังหรณ์แสดงว่ามีซิกเซนส์ มี สัมผัสที่6จะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ประกอบกับ มีดวงตาสวรรค์ นะคะ จะฝันเป็นจริง ฝันจริงฝันแม่น ฝันแล้วก็พอระยะไม่กี่วันความฝันนั้นก็จะปรากฏจริง นะคะ มีสื่อมีสิ่งสัมผัสได้มีสื่อได้นะ เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ และมี มันนี่ลาย แสดงว่ามีเงินทองไหลมาเทมา ไม่ขาดสายนะคะ เป็นคนชอบทำบุญ เป็นคนชอบทำบุญ มีตรงนี้นะคะเป็นคนที่ชอบทำบุญนิ้วก้อยห่างจากนิ้วนางก็ถือว่า บุคคลคนนี้ ไม่ เลี้ยงเด็ก ตอนนี้ก็เบื่อการเลี้ยงเด็กเด็กจะไม่อยากเลี้ยงเด็ก ในช่วงนี้ ทางด้าน นิ้วชี้ ลักษณะ สองนิ้วสองมือไม่เหมือนกัน ทางด้านซ้ายนิ้วชี้ สูงกว่านิ้วนาง ทางด้านขวา นิ้วนางสูงกว่านิ้วชี้ แล้วก็ ไล่เลี่ยกัน นะคะเพราะฉะนั้น ทางด้านนี้ จะเป็นลักษณะ อย่างนี้ ด้านนิ้วชี้ยาวกว่านิ้วนาง จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อที่จะให้ชีวิตของตัวเองประสบความสำเร็จ และจะต้องบุกบั่นฝ่าฟันหรือหนีอุปสรรคอะไรต่างๆเยอะ เป็นคนที่พยายามจะหาความสำเร็จให้กับตัวเอง เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น สูง และประสบความสำเร็จ ในหลายๆด้าน แล้วอันนี้ก็คือด้านซ้าย พออายุ 35 ถึงอายุ 35 พอด้านขวา อายุ 35 ไปแล้ว กลายเป็น นิ้วนาง ยาวกว่านิ้วชี้ จะเป็นคนที่จับอะไรก็เน้นความสุข ตอนนี้จะเน้นความสุขเป็นหลักนะ เพราะนิ้วนางคือนิ้ว ที่สำหรับใส่แหวนแต่งงาน แห่งความสุขความรักความผูกพัน ตอนนี้เน้นเรื่องของชีวิตนะ เน้นเรื่องความสุข เน้นเกี่ยวกับคนที่รัก แล้วก็ความสุขสบาย เน้นความรักเป็นหลัก แล้วก็ เป็นคนที่ ให้ มุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องความสุขและความรักมาก ต่างกับตอน อายุไม่เกิน 35 พออายุเกิน 35 ก็จะมาเน้นเรื่องความสุขและเรื่องประสบความสำเร็จเรื่องมุ่งมั่นเรื่องอะไรก็จะ ไกลและไกลตัวนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้ ลายมือทางด้านขวามือลักษณะก็บ่งบอกว่าเป็นลูกโซ่เช่นเดียวกัน เป็นการตอกย้ำว่าตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะเลี้ยงยากหรือเป็นคนขี้โรคหรือเป็นคนที่ค่อนข้างจะลำบาก แล้วก็เส้น สมอง ห่างกับเส้นชีวิตก็เป็นคนที่มุ่งมั่น เชื่อมั่นในตัวเองไม่เชื่อใคร ค่อนข้างจะดื้อค่อนข้างจะเป็นคนที่ โมโหง่าย โกรธง่าย เป็นคนอารมณ์ร้อน แต่พออายุโตขึ้น เหตุการณ์เหล่านั้นก็ได้เปลี่ยนแปลงไปตามอายุ และมี รูปปลาตะเพียน ปลาตะเพียนอยู่ที่เนินเนปจูน เป็นคนที่ มี กินมีใช้เหลือเฟือไม่ขาดสาย มีกินมีใช้ตลอดเวลา หรือเป็นคนที่ มีโชคมีลาภเกี่ยวกับการเงินการทอง และได้รับมรดก เส้นวาสนา ขึ้นมา หยุดอยู่ตรงนี้ วาสนาขึ้นมาก็บอกว่าได้ทรัพย์สมบัติจากพ่อแม่ หรือได้คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูมา หรืออาศัยคุณพ่อคุณแม่ พอมาถึงอายุ 35 ก็เริ่ม มี อาชีพ เปลี่ยนแปลงหรือหาด้วยลำแข้งของตนเอง ทรัพย์สมบัติที่ได้มาก็ได้มาจากลำแข้งของตนเอง และ ต่อเนื่องมาเส้น การเงิน และเส้นเสา มีกากบาท ที่กลางฝ่ามือ บุคคลคนนี้ก็เป็นคนที่มีพระเกศคุ้มครอง และก็สัมผัสสื่อสัมผัสได้ กับสิ่งลี้ลับ และเวลามีเหตุ หรือมีภัย ก็จะแคล้วคลาด อาจจะแคล้วคลาดจากบุคคลช่วยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นช่วย นะคะ แล้วก็เส้นใจค่ะ มาหยุดตรงเนิน เสา มาหยุดตรงเนินเสาคือใต้ นิ้วกลางนะคะ ก็แปลว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจ ทำเพื่อ หลักทรัพย์หลักฐานในอนาคต และก็เส้นขนานกับเส้น สมองก็เป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงาน ลักษณะมีเส้น อาทิตย์ เส้นอาทิตย์เนี่ย เป็นลักษณะ รูปสี่เหลี่ยม ลักษณะนี้ ก็แปลว่าเป็นการเก็บรักษาเงินทองปกป้องไว้นะ การเงินดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทอง ทางด้าน เส้นเสา เส้น หลักทรัพย์การงาน ก็จะเป็นลักษณะ แยกแล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม ลักษณะนี้นะคะ เป็นคนที่ มีหลักทรัพย์ แล้วก็เป็นคนที่มีสิ่ง ช่วยเหลือคุ้มครองปกป้องหลักทรัพย์ แล้วตรง V Victory ตรงนั้นก็แสดงว่ามี การงานที่มีเงิน มั่งคั่งมั่นคง แต่ตรงจุดที่ตรงรอยแยก ตรง V Victory ก็ต้อง ระวังการใช้จ่าย บางทีทำให้ เงินไหลออกไป หรือใช้เงินมากขึ้น นะ เส้นการเงิน ตรงนะคะ เส้นการเงินเดี๋ยวก็ขอลากให้เสร็จให้ตรงเส้นนะ เส้นการเงินนี่ก็ตรง แสดงว่าเป็นคนที่มีเงินมีทอง และมีทรัพย์สมบัตินะคะ มีทรัพย์สมบัติมากมาย เนื่องจากว่าที่เนิน เนปจูนเป็นรูปปลาตะเพียน แล้วก็ใน เส้นพุธ ตรงนี้เป็นรูป V Victory ก็คือมีงานมีการ การเจรจา สำเร็จ หรือการประมูลงานนะ สำเร็จ นอกจากนี้ ให้ระวังเรื่องโรคกระดูก ไขสันหลัง จะปวดกระดูกนะ แล้วก็ฟัน ดูแลฟันด้วย แล้วก็เรื่อง การปวดท้องนะ ระวังเรื่องกระเพาะลำไส้ เป็นคนที่มีความสุข แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ นะฮะ เนินสุข กว้าง แล้วก็มีมันนี่ลาย ได้รับเงิน รับทรัพย์ตลอด นะ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาด แล้วก็มีเส้นเดินทางต่างประเทศ มีเส้นเดินทางต่างประเทศ มีเส้นประมูล สามารถประมูล งานได้ แข่งขันได้ แข่งขันกับคู่ต่อสู้ได้ แล้วก็มีสิทธิ์ชนะ ทางด้านนี้ก็มีดวงตาสวรรค์เช่นกัน แต่ดวงตานี้เล็กกว่าทางด้านซ้ายเนาะ ก็เป็นคนที่มีสื่อสัมผัสที่6 เป็นคนที่สามารถรู้เหตุการณ์ได้ล่วงหน้า จะรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ฝันจริงฝันแม่น แล้วก็สามารถสัมผัสกับสิ่ง ลี้ลับ สิ่งที่มองไม่เห็น นับว่าบุคคลท่านนี้มีความ มั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็ธุรกิจ ของกิจการของตนเองก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง แล้วก็เป็นคนขยันขันแข็งจนบรรลุผลสำเร็จ แล้วก็เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ สามารถคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ แล้วก็ทำให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง แต่ในปีนี้ อายุปีนี้จะตกที่ มกราคมกุมภามีนา มีนาที่จะถึงเนี้ย ตกภพ 12 ทำธุรกิจต่างๆ ในเดือนมีนา อย่าเพิ่งลงทุน ใหม่นะคะ ให้ไปลง เดือน เมษานะคะ เพราะว่า ธุรกิจ ตกกับ เลขภพที่4 ภพที่4ก็เกี่ยวกับการเจรจาจะประสบผลสำเร็จนะคะ เมษา พฤษภาก็เป็น ช่วงการตัดสินใจ อยู่ที่การตัดสินใจของตัวเองนะคะ เดือนพฤษภา ต่อไป มิถุนาจะ เป็น เกี่ยวกับการได้เดินทางไกล ถ้าไม่ได้เดิน ทางไกลก็ เป็นสิ่งที่ ดีงาม เป็นสิ่งที่อาจจะได้โชคลาภหรือได้งานการที่ดีๆ นะ มีนาเมษาพฤษภามิถุนาเดือนมิถุนายนนะคะ ส่วนเดือนกรกฎาท่านผู้นี้ ก็จะ เป็นคนที่ต้อง ทำด้วยตนเอง การงานที่จะได้มาก็ต้องออกกำลังกันแหละ ออกกำลังด้วยตนเอง ถึงจะได้ ถึงจะประมูลงานสำเร็จ สิงหา เริ่มทำงานใหม่ได้ ในเดือนสิงหา จะทำงานก็ไปเริ่มที่เดือนสิงหาเป็นงานใหม่ได้นะคะ แต่เดือนมีนาอย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่ง เพราะว่าอาจจะ ไม่สำเร็จ ในเดือนมีนานะคะ เพราะว่าตกวินาศ ตกภพที่ 12 ตกเรือนวินาศ นะคะ ค่ะ ก็ขอให้ เจ้าของลายมือนี้ประสบผลสำเร็จ ทำสิ่งใดได้สมความปรารถนามุ่งมั่น แล้วก็มีความสุข สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ตามที่บอกให้ระวังเรื่องกระเพาะลำไส้ ระวังเรื่องกระดูกไขสันหลัง และฟัน นะคะ แล้วก็น่าจะเรื่องภูมิแพ้สักหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นลูกโซ่ตรง ต้นของชีวิตนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์นัน Coach Master NLP ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ